สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคนรักบอนสีค่ะ วันนี้ก็นะคะพรรณภามีไม้มาแบ่งนะคะ วันนี้ก็มีแวบๆ เพราะว่าเมื่อวานเข้าสวนนะคะ แล้วก็รอบจัดส่งส่งครบทุกบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาเริ่มใหม่ท่านใดที่ เอฟ วันนี้ก็จัดส่งรอบพรุ่งนี้นะคะ รอบพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวมาชมหน้าไม้กันค่ะ อ่า นี่นะคะ วันนี้มีไม้ไม่เยอะนะคะ มีไม้ไม่เยอะ ก็มีอยู่ประมาณสักสิบถาดได้นะคะ ไม้วันนี้มีประมาณสักสิบถาดได้ ก็ร้อยกว่าต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแบ่งนะคะ หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ มาดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวพรรณภาจัดชุดให้นะคะ พรรณภาจัดชุดให้เป็นกล่องนะคะ กล่องละสองร้อยบาทเนาะ สองร้อยบาทจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวพรรณภาจัดชุดให้วันนี้ ก็จะมีโชคล่ำซำนะคะ หน้าสวยไหมคะ หนึ่งต้นนะคะ โชคล่ำซำก็หน้าสวยนะ แล้วก็จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์ค่ะ เนี่ยค่ะ รัตนรุ่งโรจน์หน้าสวย นี่สวยนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามนะคะ จะเป็นมณีล้อมนะคะ มณีล้อมเนาะ นี่ค่ะ หน้าสวยเหมือนกัน อ่ะ สามต้นแล้วนะคะ สามต้น ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่เป็น เอ่อ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ อ่า วันเสาร์ค่ะ นี่ค่ะ สี่ต้นนะคะ ใครรับชุดนี้นะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ สี่ต้นนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ค่ะ มาชมชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองจะมีอะไร ก็จะมีสีคุณปื้มนะคะ วันนี้แบ่งสีคุณปื้มเนาะ มีสีคุณปื้มหนึ่งต้น อันนี้น้องเอ่อชำรุดนิดนึงนะคะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องก็ใบใหม่มา ต้นที่สองจะเป็นหลวงตาเมืองค่ะ หลวงตาเมืองสวยไหมคะ หลวงตาเมือง ต้นที่สามนะคะ จะเป็นศิลานักปราชญ์สวยมากเลย ศิลา อ่ะ นักปราชญ์ถูกแล้วนะคะ นึกว่าเป็นสาวนครชัยศรีเนาะ ต้นถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นพรจิรวัฒน์นะคะ พรจิรวัฒน์เนาะ นี่ใส่เข้าไปนะคะ เป็นสี่ต้นนะคะ สองร้อยบาทนี่ ใครรับชุดที่สองนะคะ แจ้งได้ค่ะถัดมานะคะ มาชมชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามมีอะไรบ้างนะคะ หน้าสวยๆเลย เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็ราศีสิงห์หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีสีคุณปื้มนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็เทวกรรมรังรักนะคะ ที่เขากัด ที่เขาด่างมาสวยๆแบบนี้เลย นี่คือชุดที่สามนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาจะเป็นชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น โชคล่ำซำนี่หน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะโชคล่ำซำหนึ่งต้น เพชรสุวรรณโชตินะคะ ที่หน้าสวยแบบนี้นะหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นสัตตบงกฎนะคะหนึ่งต้นอันนี้ชุดที่สี่นะคะ ค่ะมาชมชุดที่ห้านะคะตอนนี้ที่บ้านพรรณภาฝนตกนะคะเนี่ยฝนตกแดดออกค่ะ ฝนตกแดดออกแรงอยู่นะคะ ค่ะมาชมชุดที่ห้านะคะก็จะมีราศีสิงห์นะคะแล้วก็ราศีกุมนะคะแล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ ที่ด่างมาสวยแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเพชรพระนครนะคะนี่เพชรพระนะคะชุดที่ห้าค่ะ ค่ะมาดูชุดที่หกนะคะชุดที่หกมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีราศีมีนด่างสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีมณีล้อมเพชรค่ะล้อมเพชรนะคะสวยไหมสวยแล้วก็ตามด้วยสีคุณปื้มแล้วก็ชมพูทวีปนะคะสี่ต้นนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะ ค่ะถัดมานะคะเป็นชุดที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นสัตตบงกฎหนึ่งต้นมีเศรษฐีปีชวดหนึ่งต้นนะคะแล้วก็เป็นชมพูทวีปหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็น โชคล่ำซำนะคะหนึ่งต้นอันนี้คือชุดที่เจ็ดนะคะ มาดูชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดเนาะนี่ชุดที่แปดมีอะไรนะคะมีทรัพย์พูนผลนะคะทรัพย์พูนผลด่างสวยๆนะคะแล้วก็เป็นมณีล้อมนะคะมณีล้อมเพชรนะคะนี่ด่างอย่างนี้นะคะ ด่างอย่างนี้นะอืม แล้วก็จะเป็นหลวงปู่หินนะคะหลวงปู่หิน ถัดมานะคะจะเป็นโชคล่ำซำค่ะโชคล่ำซำ ด่างอยู่นะคะนี่ ค่ะชุดที่แปดนะคะนี่คือชุดที่แปดค่ะ ถัดมาเป็นชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้ามานี่คือชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้ามีอะไรบ้าง อันนี้ให้ตับราศีหมดเลยมีราศีสิงห์ นะคะราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีเมษนะคะราศีเมษนะอันนี้เมษแล้วก็จะเป็นราศีมีนนะคะสี่ต้นนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะชุดที่เก้า ถัดมานะคะเป็นชุดที่สิบค่ะชุดที่สิบมีอะไรบ้างนะคะมีราศีเมษหนึ่งต้นค่ะแล้วก็โวคาโนหนึ่งต้นแล้วก็เป็นมีนนะคะเป็นมีนแผง นี่มีนแผงแล้วก็พรเจ้าสัวแผงนะคะแผงสวยนะเนี่ยค่ะ พรเจ้าสัวแผงสวยชุดที่สิบนะคะ ค่ะมาชมชุดที่สิบเอ็ดนะคะมีอะไรเนาะชุดที่สิบเอ็ดก็จะมีหลวงตาเมืองนะคะหลวงตาเมือง นี่สวยๆนะคะหลวงตาเมืองมีมณีล้อมนะคะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีทรัพย์พูนผลนะคะหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นราศีมีนนะคะหนึ่งต้นค่ะชุดที่สิบสองชุดที่สิบเอ็ดนะคะ มาชมชุดที่สองนะคะชุดที่สองจะมีอะไรบ้างมีโชคล่ำซำนะคะหนึ่งต้นมีสีคุณปลื้มนะคะสีคุณปลื้มหนึ่งต้นนะคะต้นโตๆเลยแล้วก็จะเป็นราศีสิงห์นะคะหนึ่งต้นถัดมาแล้วก็จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะคะรัตนรุ่งโรจน์เนาะสี่ต้นนะคะสองร้อยบาทเนาะเหมือนเดิมนะคะค่าส่งนะคะเหมาเหมาบ้านละห้าสิบนะคะปลายทางมีบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะเหมือนเดิม ชุดที่สิบสามค่ะ จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะหนึ่งต้น แล้วก็ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์หน้านี้นะคะหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็เป็นมณีล้อมนะคะมณีล้อมเพชรเนาะนี่ให้ชมหน้าหน้าสวยอยู่นะคะ มณีล้อมหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นวันเสาร์นะคะหนึ่งต้นอันนี้คือชุดที่สิบสามนะคะ ก็ สองร้อยบาทค่ะถัดมานะคะเป็นชุดที่สิบสี่ ชุดที่สิบสี่ก็จะมีมณีล้อมค่ะศิลานักปราชญ์นะคะแล้วก็รัตนรุ่งโรจน์แล้วก็ โชคล่ำซำนะคะนี่ชุดที่สิบสี่ค่ะ ถัดมานะคะเป็นชุดที่สิบห้า ชุดที่สิบห้าจะมีอะไรบ้างมีพรจิรวัฒน์ด่างสวยมากนะคะพรจิรวัฒน์ด่างสวยมากเลยนี่นะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะหน้านี้จะเป็นพรเจ้าสัว แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ราศีสิงห์ถัดมานะคะจะเป็นมณีล้อมเพชรค่ะนี่นะคะก็อันนี้คือชุดที่สิบห้าค่ะสี่ต้นสองร้อยบาทนะคะ ค่ะมาชมชุดที่สิบหกนะคะชุดที่สิบหกมีอะไรนะคะมีภูหินล่องกล้านะคะเปิดด่างมาอย่างนี้หนึ่งต้น แล้วก็พรเจ้าสัวนะคะด่างฮาร์ปแบบนี้นะคะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีวันเสาร์มีรัตนรุ่งโรจน์นะคะ อ่านี่คือชุดที่สิบหกนะคะ มาชุดที่สิบเจ็ดจะมีอะไรมีพรรัตนะนะคะพรรัตนะหนึ่งต้นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงเนาะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นราศีตุลนะคะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ นี่นะมณีล้อมเพชรนะคะหนึ่งต้นค่ะก็ชุดนี้เป็นชุดที่สิบเจ็ดนะคะชุดที่สิบเจ็ด มาชุดที่สิบแปดค่ะชุดที่สิบแปดก็จะมีมณีล้อมเพชรนะคะนี่นะมณีล้อมหนึ่งต้นแล้วก็เป็นหลวงตาเมืองนะคะหนึ่งต้นค่ะแล้วก็เป็นลักเอยหนึ่งต้นนะคะเป็น เอ่อชมพูทวีปหนึ่งต้นนะคะชุดที่สิบแปดค่ะมา ชุดที่สิบเก้าค่ะชุดที่สิบเก้าก็จะเป็น มณีล้อมนะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น มณีล้อมแผงนะคะต้นนี้เป็นแผงนะเนี่ย เป็นแผงคล้ายๆนะเนาะแต่ไม่ใช่เป็นมณีล้อมแผงนะคะมณีล้อมแผงแล้วก็จะเป็นพรเจ้าสุเออโชคล่ำซำค่ะขอโทษทีแล้วก็เป็นเศรษฐี เอ่อพันล้านต้นนี้เป็นพันล้านนะคะ เป็นพันล้านค่ะชุดที่สิบเก้า ค่ะแล้วก็มาชมชุดที่ยี่สิบนะคะก็จะมีมณีล้อมเพชรเนาะแล้วก็จะมีรัตนรุ่งโรจน์ค่ะ มีพรจิรวัฒน์นะคะมีพรจิรวัฒน์แล้วก็เป็นเอ่อพรเจ้าสัวนะคะนี่คือชุดที่ยี่สิบค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพรรณภาก็จะมีไม้ชุดเนี่ยค่ะสี่ต้นสองร้อยเนี่ยมาแบ่งอยู่ยี่สิบชุดนะคะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้มีมาแบ่งยี่สิบชุดนะคะท่านไหนนะคะ สนใจรับชุดไหนแจ้งมาได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ทันพรรณภาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทันค่ะเดี๋ยวพรรณภาจะมีจัดให้เรื่อยๆนะคะพรรณภาเลี้ยงไม้นะคะก็อยากให้สวยๆแล้วก็มาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ ไม่ต้องซื้อแพงนะคะก็สวยได้เหมือนกันนะคะวันนี้แบ่งราคาเบาๆหลายท่านบอกเอ๊ะทำไมไม้ราคาถูกจัง พรรณภาอยากแบ่งปันนะคะอยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ติดตามพรรณภามานานนะคะตอนนี้ไม้ราคาเบาๆพรรณภามีต้นแม่พรรณภาทำจำนวนได้นะคะพรรณภาอยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี พรรณภาบอกตั้งแต่แรกแล้วหลายๆท่านที่ติดตามพรรณภามาเนาะว่า ถ้าพรรณภาทำไม้ได้นะคะพรรณภาจะแบ่งปัน เอฟ ซี ในราคาที่เบาๆนะคะถ้าพรรณภาตั้งแม่แล้ว ได้ตั้งแม่แล้วเนาะแล้วเราก็ทำจำนวนออกมาเรื่อยๆพรรณภาก็จะแบ่งอันเนี้ย ถ้าขายเป็นต้นนะคะก็จะราคาร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทค่ะแต่วันนี้พรรณภาทำชุดให้นะคะก็ราคาแบบน่ารักน่ารัก ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะและเมตตาพรรณภามาตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ